สวัสดีครับเพื่อนๆ Thai Marine นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมเอาวันนี้ถังน้ำมันของเราเข้าแล้วนะครับผมพอดีเพื่อนๆไม่ได้เห็นรูปใช่ไหมครับของอยู่โกดัง ผมก็เลยโพสต์รูปแค่นั้นนะครับเดี๋ยวพามาดูครับว่าถังน้ำมันของร้านเราเป็นแบบไหนนะครับ ถังน้ำมันของเรานะครับหนึ่งชุดนะจะได้ถังนะครับ แล้วก็สายแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูถังก่อนครับ นี่นะฮะถังน้ำมันนะ ถังน้ำมันจะเป็นขนาด 24 ลิตรนะครับ 24 ลิตร จะเป็นแบบหนานะครับผม หนาอย่างนี้เลยนะครับผมและที่สำคัญของเราเอามาขายราคานี้นะเพื่อนจะบอกระดับน้ำมันด้วยนะครับนี่ครับผมบอกระดับน้ำมันนะนี่ครับผมวาล์วนะวาล์วทองเหลืองนะครับผม แกะฝาให้ดู แกะฝานะครับนี่ครับก็จะมีกรองน้ำมันเบนซินอีกนะครับผม นี่ด้านใน งานดีเพื่อนโหงานดีครับนี่กรองเบนซิน กรองน้ำมันนะครับกรองละเอียดนะครับผม นี่ถังครับถังหนานะถังใช้ได้เลย24 ลิตรครับผม สายนะครับผม สายแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่เพื่อนนะ แจ็คตัวนี้นะครับผม จะใช้กับยามาฮ่านะครับผมตัวเดียวกับยามาฮ่าเลยนะครับผมสายน้ำมันนะครับ อย่างดีเลยลูกบีบนะครับผมลูกบีบนะครับผม นี่ครับแจ็คมีสองฝั่งนะใช้กับยามาฮ่าได้เลยนะครับผม ถังของเรานะครับได้ทั้งชุดแบบนี้เลยนะเพื่อนนะชุดแบบนี้นะครับ 1,750 บาทนะครับผมเพื่อนๆเข้ามาประมาณ20 ชุดนะครับมีสินค้าพร้อมจัดส่งนะครับผมสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยครับเพื่อน <laughs> มาไม่เยอะครับของดีครับเอามาขายให้ถูกมีบอกระดับน้ำมันด้วย <laughs> โอเคนะครับเพื่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะส่งให้พี่จากอยุธยาครับก็เลยเอามาทำคลิปให้พี่เขาดู เดี๋ยวรอรับได้เลยนะครับพี่พอดีวันนี้วันอาทิตย์ครับรถไม่มารับของครับผมโอเคครับผม